กินข้าวขาวแทนข้าวกล้องอ่ะถูกต้องนะคะ แต่กินข้าวขาวสามทัพพีต่อมื้อ เริ่มมีอาการบวมเหนื่อยง่ายเพลียน้ำท่วมปอด เน้นย้ำอยู่สองอย่างนะคะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเข้าใจเลยก็คือหนึ่งเรื่องของชนิดอาหารที่ควรทานแล้วต้องถูกต้อง สอง เรื่องของปริมาณ หลายท่านเข้าใจชนิดแต่ไม่เข้าใจปริมาณนะคะ ก็คือบอกว่ากินข้าวขาวแทนข้าวกล้องอ่ะถูกต้อง แต่กินข้าวขาวสามทัพพีต่อมื้อ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าในการที่เราเป็นโรคไตระยะสี่ระยะห้าเราต้องมีการคุมปริมาณตัวกลุ่มของอาหารที่มีโปรตีน ทุกอาหารมีโปรตีนอยู่ แต่ว่ามันมีน้อยมีมากแตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในเนื้อสัตว์นะ นมไข่ถั่วธัญพืช แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโปรตีนเนี่ยคุณกินข้าวขาวไปสามทัพพีเนี่ยหนึ่งทัพพีของข้าวขาวมีอยู่ประมาณสองกรัมโปรตีน หมายความว่าคุณกินไปสามทัพพีนอกจากคาร์โบไฮเดรตอาจจะเกินแล้วนะคะ ก็จะทำให้โปรตีนเราเนี่ยอยู่ประมาณหกกรัมแล้ว บางคนไม่ทราบ แล้วก็กินเนื้อสัตว์เพิ่มเข้าไปอีก กินถูกต้องทุกอย่างเลย กินเนื้อปลา กินเนื้อปลาต้ม กินเนื้อปลาแกงจืดอะไรทุกอย่างดีหมด แต่ปริมาณเกินนะคะ มันก็จะไปออกอยู่ในค่าของ บี ยู เอ็น ก็ถ้าเกิดว่าไม่ทราบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่า บี ยู เอ็น สูงขึ้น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 เรื่อยๆ เกินมาตรฐานเนี่ยมาตรฐานอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ ถ้าเกินเนี่ยขึ้นไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย นะคะ บางคนเนี่ยพบว่าเริ่มมีอาการบวม บวมไปไหนต่อคะ บวม เหนื่อยง่าย เพลีย น้ำท่วมปอด น้ำท่วมปอดเสร็จก็จะเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนาะ พอน้ำท่วมปอดตามมา ถ้าร่างกายเราไม่สามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ แล้วก็เจอเชื้ออะไรง่ายๆ ก็จะเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด มันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ คุณต้องเข้าใจระยะโรคของคุณก่อนว่าอยู่ระยะไหน ผลเลือดทุกตัวจำเป็นมาก เพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าเราควรกินอะไรเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ดูเองจากผลเลือด เหมือนอย่างคุณพ่อลินเนี่ยค่าไตต่ำลงมาอยู่ สาม บี นะคะ ลินให้ตรวจทุกสองอาทิตย์เลยนะคะ ตอนที่คุมอาหาร แล้วก็ใช้ความรู้ในคู่มือเล่มนี้ให้เขาอ่าน แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าลดการมีปากเสียง เราเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่มาก ไม่รู้ไม่รู้ว่าลูกๆหลายคนเป็นหรือเปล่านะคะ บางคนแบบพออายุเยอะนะคะ อารมณ์ก็จะร้อนหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าหลอกล่อไงก็ได้นะคะ ให้อ่านคู่มือเล่มนี้นะคะ ห้าสิบ หน้าแรกเขาก็จะเข้าใจนะคะ ก็หกค่าที่อยากจะเอามาดูควบคู่นะคะ ถ้าอยากจะคุมอาหารก็สามค่าเนาะ ในเรื่องของโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส โซเดียมนะคะ สามค่านี้ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของค่าไตนะคะ ก็จะมี ซี อาร์ บี ยู เอ็น จี เอฟ อาร์ สามค่านี้รวมเป็น หก ค่านะคะ ใครอยากจะขึ้นทางด่วนสุขภาพนะคะ ก็แนะนำมีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการดูแลระบบโดยรวมเลย ไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวาน ตั้งชื่อว่าเป็นชุดโปรแกรมนะคะ ฟื้นฟูบำรุงไตขั้นเร่งด่วนนะ ก็ถ้าเกิดใครที่มีอาการข้างเคียงแล้วไม่อยากรอนะคะ เช่นอาการบวมเคยเข้าห้อง ไอ ซี ยู มาแล้วหลายรอบ หรือตอนนี้รู้สึกว่าอยากแบบให้มันดีขึ้นเร็วๆนะคะ คุมอาหารมานานแล้วยังไม่ดีขึ้น ก็อยากจะแนะนำให้ลองดูทางเลือกนี้นะคะ เพราะว่าเป็นทางเลือกที่หลายคนเลือกแล้วก็ทานมาต่อเนื่องแล้วก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือปัจจัยสี่หรือพื้นฐานของการคุมอาหารยังไงก็ต้องมีนะ ขึ้นทางด่วนสุขภาพได้เร็วขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราลดความกังวลลดความเครียดต่างๆลงได้เร็วนะ ก็สามารถมาปรึกษาเป็นส่วนตัวได้นะคะ